ถ้าคุณต้องการหลักฐานอื่นอีกก็ได้นะครับ ผมมีกุญแจไขกระเป๋า และรู้รหัสกุญแจด้วย ผมจะบอกคุณให้ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง แล้วเรามาเปิดกระเป๋าดูกันว่าจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ธนุษสำทับอย่างสุภาพ พนักงานหนุ่มยกมือเกาหัวตัวเอง สีหน้าของเขาบอกความไม่สามารถที่จะตัดสินใจ เอาอย่างนี้ก็ได้ ผมจะยืนคอยอยู่ตรงนี้จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าแขกคนนั้นไม่กลับมา ถ้าหากว่าเผอิญเขากลับมา ผมจะพูดกับเขาเอง และจะพิสูจน์ให้แขกคนนั้นดู ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของผม ธนุษบอกอย่างอ่อนโยน พูดจบ เขาก็ถอยออกไปยืนให้ห่างออกไปพอสมควร แล้วเปิดกระเป๋าเอกสาร หยิบเอาหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ ฉบับประจำวันนั้นออกประพลิกดูหัวข่าวเป็นเชิงฆ่าเวลา ท่าทางของชายร่างสูงผิวคล้ำ แสดงความมั่นใจและเยือกเย็น ไม่ลุกหลีลุกลนหรือกระสับกระส่าย ราวกับว่าเขาพร้อมที่จะคอยอยู่ทั้งวัน ผิดกับพนักงานหนุ่มซึ่งมองดูเขาแล้วก็มองดูประตูโรงแรมสลับกันไปมา ด้วยความหวังว่า ชายคนที่พูดภาษาอังกฤษ แต่มีลักษณะเป็นแขกที่ฝากกระเป๋าใบนั้นไว้กับเขา จะย้อนกลับมาและจับโกหกของชายร่างสูงผิวคล้ำได้ เวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาที พนักงานหนุ่มก็หมดความอดทน เขาตรงเข้าไปหาธนุษ แล้วบอกอย่างเก้อเขินว่า ผมอาจจะจำผิดไปก็ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ท่านเอากระเป๋าใบนี้ไป แต่ผมขอหลักฐานที่ที่ผมจะติดต่อกับท่านได้เอาไว้ เผื่อมีปัญหาทีหลังผมจะได้ติดต่อกับท่านได้ บัตรประจำตัวประชาชนของผม ผมคงทิ้งไว้ให้คุณไม่ได้ ธนุษซ่อนยิ้ม คุณดูบัตรอีกทีเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นบัตรแท้ไม่ใช่บัตรปลอม และผมจะให้นามบัตรของผมไว้ ในนามบัตรผมมีทั้งชื่อทั้งสำนักงานของผม เลขหมายโทรศัพท์และแฟกซ์ ถ้าสงสัยคุณจะลองโทรเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ ผมมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋าใบนี้ ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้อง พนักงานหนุ่มและล่ำละลักบอก พลางรับนามบัตรไปจากธนุษ โดยไม่รอตรวจสอบกับบัตรประจำตัวประชาชน และเมื่อธนุษแจ้งว่าต้องการแท็กซี่ เขาก็กุลีกุจอเรียกรถยนต์รับจ้างมาให้คันหนึ่ง และเป็นผู้ช่วยธนุษ ยกกระเป๋าเจ้าปัญหานั้นใส่รถไปให้ด้วย ธนุษบอกให้คนขับแท็กซี่นำเขาไปส่งที่สถานีรถไฟหัวลำโพง เมื่อถึงที่หมายแล้วเขาจึงลงจากรถ ชำระค่าโดยสาร ยืนคอยจนแท็กซี่คันนั้นลับตาไปแล้ว จึงเรียกแท็กซี่อีกคันหนึ่งมา และบอกคนขับให้ไปส่งเขาที่โรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ เมื่อถึงโรงแรมคนของนำพลออกมารับเขา แล้วนำขึ้นไปยังห้องพักห้องเดิม คราวนี้เขาไม่ได้ลงชื่อในทะเบียนผู้พักอีก รถยนต์ตู้คันนั้นมิได้นำลำเภาตรงไปยังสำนักงานขององค์การสืบราชการลับสูงสุดที่มีชื่อรหัสว่าบราโว แต่นำนายตำรวจสันติบาลสาวไปยังบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งในซอยที่ไม่จอแจนัก แยกจากถนนรัตนาธิเบศร บนอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ลำเภามิได้ปิปากถามเหตุผลจากหญิงสาวคนที่ไปเป็นผู้รับตัวหล่อนขึ้นรถมา นายตำรวจสันติบาลสาวรู้อยู่แล้วว่า ก่อนที่จะกลับเข้าไปสู่อ้อมแขนของบราโวอีกครั้งหนึ่ง หล่อนจะต้องถูกสอบปากคำโดยกรรมวิธีที่เรียกว่าดีบลีฟ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ของบราโวทุกคน ที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจราชการที่ได้รับมอบหมายไป หรือที่เพิ่งจะได้รับอิสรภาพ หลังจากที่ถูกฝ่ายตรงกันข้ามจับตัวไป ลำเภาเคยเห็นเจ้าหน้าที่ของบราโวบางคน ที่ผ่านภารกิจลับและสำคัญ ถูกกักตัวไว้สอบสวนเป็นเวลาหลายวัน จนบางคนทนไม่ได้ ถึงกับเอะอะโวยวายและต่อว่าต่อขาน หาว่าได้รับการปฏิบัติเยี่ยงผู้ต้องหาคดีสำคัญ ทั้งๆที่ได้เสียสละความปลอดภัยของร่างกายและชีวิตแล้วในภารกิจนั้น ในกรณีของหล่อน ลำเภาคาดหมายว่า ดีบีฟจะต้องเป็นไปอย่างเข้มงวดและละเอียดละออไม่น้อยกว่ากัน เพราะหล่อนเป็นฝ่ายขอยุติภารกิจก่อน ระหว่างทาง ลำเภาไม่ได้พูดอะไรอีกกับเจ้าหน้าที่หญิง ผู้ที่ไปรับตัวหล่อนมา หล่อนลอบสังเกต และเห็นว่า หญิงผู้นั้นคงจะอายุมากกว่าลำเภาประมาณ สองสาม ปี หน้าตาของหล่อนเรียบไม่มีริ้วรอยของเครื่องสำอางหรือเสริมความงาม และไม่มีอะไรสะดุดตา รูปร่างของหล่อนไม่อ้วนและส่อความสมบูรณ์แข็งแรง หล่อนแต่งตัวเรียบๆด้วยเสื้อเชิ้ตแบบซาฟารีสีน้ำตาลเข้ม และกางเกงขายาวสีเดียวกัน ลำเภาสันนิษฐานว่า ในกระเป๋าหนังสีน้ำตาลที่หล่อนสะพายอยู่นั้นมีปืนพกอยู่ โดยเหตุที่เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของบราโว หล่อนจึงคงจะผ่านการฝึกอบรมมาอย่างหนักไม่แพ้ลำเภา ที่บ้านเล็กหลังนั้น เจ้าหน้าที่หญิงส่งตัวลำเภาต่อให้ชายสองคน ซึ่งคอยอยู่ก่อนแล้ว ชายคนที่มีรูปร่างเริ่มจะอ้วนและท่าทางอาวุโสกว่าแนะนำตัวเอง และชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนผอมสูงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบราโวมาจากฝ่ายวิจัยและวางแผน ซึ่งลำเภารู้ว่ามีหน้าที่โดยตรงในการดีบรีฟ ครั้นแล้วเมื่อลำเภาปฏิเสธ ไม่รับเครื่องดื่มชนิดใด ชายทั้งสองคนก็เริ่มดีบรีฟหล่อนทันที การสอบปากคำ ดำเนินไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ลำเภาก็ตระหนักว่าประเด็นของการซักถามอยู่ที่ธนุษนิลาไลแต่ผู้เดียว ลำเภาไม่ได้ปิดบังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหล่อน นับตั้งแต่เจษฎาและชุดปฏิบัติการของเขา ไปฆ่าตัวหล่อนมาจากวัดป่าแห่งนั้น เพราะอนุมานว่าเป็นเหตุการณ์ที่บราโวย่อมรู้ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อถึงตอนที่ไพศาลเข้าไปช่วยเหลือให้หล่อนพ้นจากการถูกควบคุม อยู่ที่อาคารอันเป็นที่ตั้งของบริษัท ลำเภาสร้างเรื่องใหม่ขึ้นทั้งหมด หล่อนบอกว่า หล่อนเล็ดลอดหลบหนีออกมา แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่กับเพื่อน เพราะไม่แน่ใจในความปลอดภัย ในที่สุดจึงตัดสินใจติดต่อและขอยุติภารกิจ ผู้ซักถาม ซักแล้วซักอีกด้วยคำถามเดียวกันหลายครั้งหลายเที่ยว ซึ่งลำเภารู้ดีว่าเป็นเจตนาที่จะจับโกหกหล่อน นายพันตำรวจโทสาวตอบด้วยคำตอบเดิม หล่อนยืนกรานว่าหล่อนไม่เคยได้พบกับธนุษอีก นับแต่หล่อนไปบวชชีอยู่ที่วัดนั้น และหล่อนไม่ทราบว่าธนุษอยู่ที่ไหน การซักถามเป็นไปอย่างวกเวียนน่าเบื่อหน่าย หากเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้หรือคุ้นเคยกับงานตอบโต้จารกรรม ลำเภาก็คงจะสิ้นความอดทนและปล่อยผลุสวาทหลุดออกไปเสียแล้ว แต่นายพันตำรวจโทสาวรู้ดี ว่าผู้ซักถาม กำลังใช้เทคนิค เพื่อให้หล่อนสิ้นความอดทน จะได้เปลี่ยนเรื่องไปเป็นเรื่องเท็จที่สร้างขึ้นใหม่ หรือมิฉะนั้นก็ยอมบอกความจริง เพราะฉะนั้นหล่อนจึงเล่นละครเรื่องนั้นตามผู้ซักถามไปด้วยอาการปกติ ไม่แสดงความรำคาญหรือขัดเคืองแต่อย่างใด เมื่อเลยเวลาเที่ยงวันไปแล้ว ผู้ซักบอกหล่อนเป็นเชิงแนะว่า ทั้งหล่อนและเขาคงจะหิว จึงควรหยุดกินอาหารกลางวันกัน ลำเภาไม่รับและไม่ปฏิเสธ ครู่ต่อมา ชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ก็นำก๋วยเตี๋ยวหนามสองชามเคืองเข้ามาวางบนโต๊ะ เดี๋ยวผู้ซักถามสองคนก็ลงมือกินอย่างหน้าตาเฉยต่อหน้าลำเภา ทำประหนึ่งไม่รู้ว่ามีนายตำรวจสาวนั่งอยู่ด้วยในที่นั้น จนก๋วยเตี๋ยวของทั้งสองคนเกือบจะหมดชาม ชายหนุ่มคนเดิมจึงยกชามก๋วยเตี๋ยวชามที่สามมาวางให้ตรงหน้าหลอน ลำเภากำลังจะหยิบตะเกียบและช้อนเตรียมจะกินอยู่แล้ว เมื่อชายคนร่างอ้วนกว่าเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเหมือนมะนาวไม่มีน้ำว่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งทานได้ไหมครับ ผมยังข้องใจที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้พบกับหัวหน้าธนุษอีกเลย มันจะเป็นไปได้เหรอครับ ในเมื่อคุณกับหัวหน้าธนุษสนิทสนมกันมาก เอ่อ ดูเหมือนจะเป็นพิเศษด้วย ที่คุณไปบวชชีอยู่ที่วัดนั้นก็เป็นไปตามการตกลงระหว่างคุณและหัวหน้าธนุษ ที่ต่างคนต่างบวชไม่ใช่หรือ ลำเภาวางตะเกียบและช้อนลงอย่างเดิม ดูว่าผู้ซักถามกำลังใช้อุบายเอากับหล่อนด้วยการเอาก๋วยเตี๋ยวมาล่อ แล้วก็ประวิงเวลากินของหล่อนเพื่อให้หล่อนหิวและโมโห หล่อนตอบด้วยเสียงเรียบๆว่า ค่ะ หัวหน้าธนุษกับดิฉันสนิทกันมาก ที่จริงใช้คำว่าสนิท ยังไม่ถูกแถหรอก เรารักกันและเคยสัญญาจะออกราชการไปแต่งงานสร้างครอบครัวกัน และที่ลาบวชก็เป็นตามความตกลงของเราจริงอย่างที่คุณเข้าใจ แต่เราสัญญากันด้วยว่า เมื่อบวชแล้วจะต่างคนต่างอยู่เพื่อให้ศีลของแต่ละฝ่ายสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจนถึงบัดนี้ ผู้ซักถามพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ เมื่อยังไม่มีคำถามต่อไปอีก ลำเภาก็ลงมือกินก๋วยเตี๋ยวชามนั้น หล่อนเพิ่งจะกลืนก๋วยเตี๋ยวลงคอไปได้เป็นคำที่สาม ก็มีอีกคำถามหนึ่งตามมา ซึ่งทำให้หล่อนต้องชะงักและหยุดกิน แม้แต่การส่งจดหมายติดต่อกันก็ไม่มีเลยอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีการติดต่อกันเลย ไม่ว่าโดยทางใดหรือวิธีใด เสียงของลำเภาหนัก หล่อนรู้ตัวว่า โทสะกำลังจะเข้าครอบงำหล่อน และพอเห็นอีกฝ่ายหนึ่งควักซองบุหรี่ออกมาจากกระเป๋า หยิบบุหรี่จากซองไปใส่ปากตัวเองมวนหนึ่ง อีกมวนหนึ่งส่งให้ผู้ซักถามคนที่สอง ลำเภาก็หมดความอดทน อย่าแกล้งกันเลยค่ะ คุณกำลังใช้เทคนิคเก่าๆในการซักถามผู้ต้องหาหรือเฉลย ที่ฉันเองก็เคยเรียนมาเหมือนกัน คุณจะไม่ให้ฉันกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ใช่ไหม จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ฉันจะอดอาหารให้คุณดู หล่อนบอกพลางสบตาผู้ซักถาม พูดขาดคำ นายพันตำรวจโทสาวก็เอามือหยิบชามก๋วยเตี๋ยวชามนั้น แล้วคว่ำมันลงบนโต๊ะตัวนั้น ทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำและส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยวหกลงไปกองและนองเปรอะไปทั้งโต๊ะ คุณรู้จากประวัติของฉันด้วยใช่ไหมล่ะว่าฉันไม่สูบบุหรี่และเกลียดบุหรี่ ลำเภาถามด้วยเสียงแสดงความเป็นปฏิปักษ์อย่างเปิดเผย เพราะฉะนั้นจึงตั้งใจจะลมควันฉันด้วยบุหรี่ เชิญตามสบาย คุณอาจจะจำไม่ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ ว่าฉันเคยผ่านการทรมานโดยฝ่ายตรงกันข้ามที่หนักและรุนแรงกว่านี้มาแล้ว ขนาดที่ว่าถ้าเป็นแม่ของคุณหรือน้องสาวพี่สาวของคุณโดน คุณอาจจะต้องอยากฆ่าไอ้คนที่ทรมานเป็นการตอบแทน ผู้ซักถาม ตอบสวนออกมาทันทีว่า เราจำได้ และคุณอย่าลืมว่าเรามีความสามารถที่จะใช้วิธีทรมานได้ดีไม่แพ้ฝ่ายตรงกันข้าม ฉันไม่ลืมหรอกค่ะ ลำเผาโต้อย่างไม่ลดละ ฉันไม่ลืมว่าบราโวนั้นมีอภิสิทธิ์สามารถใช้มาตรการที่อยู่นอกกฎหมายได้ แต่ฉันไม่รู้มาก่อนว่าการใช้อภิสิทธิ์นี้ไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะศัตรูของบ้านเมือง แต่อาจใช้แม้กับเจ้าหน้าที่ของบราโวเอง ผมว่า เราค่อยๆพูดกันดีกว่า โมโหโทโสจะไม่ช่วยอะไรเราเลย ชายคนที่สองรูปร่างผอมสูง ซึ่งเป็นฝ่ายนั่งเงียบฟังการซักถามมาแต่ต้น เอ่ยขึ้นเป็นประโยคแรก ท่าทางของเขาสุขุมกว่าคนแรก โมโหโทโส จะไม่ช่วยอะไรเราเลย ถ้าอย่างนั้นคุณก็ลองซักถามเขาดู ผมกำลังจะหมดความอดทนอยู่แล้ว ชายคนแรกว่า พลางผุนผันลุกขึ้นยืน ชายคนแรกออกจากห้องไปได้ครู่หนึ่ง ชายหนุ่มผู้ที่เคยนำก๋วยเตี๋ยวมาให้ ก็กลับเข้ามาในห้อง พร้อมด้วยกระป๋องใส่น้ำและผ้า เขาลงมือชำระทำความสะอาดบนโต๊ะที่เปื้อนก๋วยเตี๋ยวจนเรียบร้อยแล้ว จึงออกไปนอกห้อง และกลับเข้ามาพร้อมด้วยก๋วยเตี๋ยวชามใหม่ เชิญคุณลำเภารับประทานเสียก่อนเถอะครับ ผู้ซักถามคนที่สองเฉือเชิญ ขณะที่โยนบุหรี่ซึ่งยังไม่ได้จุดทั้งมวลลงในตะกร้าข้างโต๊ะ ลำเภายังไม่ยอมไหวติง หล่อนเดาว่าผู้ซักถามทั้งสอง กำลังใช้เทคนิคในการซักถามอีกแบบหนึ่ง คือใช้วิธีคุกคามโดยผู้ซักถามคนหนึ่ง สลับกับปลอบโยนโดยผู้ซักถามอีกคนหนึ่ง แต่แล้วลำเภาก็เห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปล่อยให้ตัวเองหิวต่อไปอีก หล่อนลงมือกินอย่างเงียบๆขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งนั่งมองหล่อนอย่างดุษฎี จนกระทั่งก๋วยเตี๋ยวชามนั้นใกล้จะหมด ผู้ซักถามจึงถามลำเภาว่า คุณลำเภาจะรับประทานอีกสักชามหนึ่งไหมครับ คราวนี้เอาบะหมี่แห้งดีไหม หล่อนกินอาหารกลางวันมื้อนั้นเสร็จแล้ว ผู้ซักถามจึงเริ่มงานของเขา คราวนี้ลำเภาสังเกตว่า แม้คำถามจะเป็นคำถามเดิม แต่ผู้ซักถามก็ซักด้วยความสุภาพอ่อนโยนและอดทน ไม่เร่งเหลาไม่รวบลัด ประโยคแต่ละประโยคที่เขาใช้ สละสลวย แสดงว่าเขาเป็นคนมีความรู้สูง ครั้นแล้วผู้ซักถามก็บอกหล่อนด้วยประเด็นที่หล่อนคาดไม่ถึง ผมต้องขอโทษจะต้องถามคุณลำเภาอีกครั้งถึงธนุษ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบราโวคนแรก ที่ยินลำเภาเรียกธนุษโดยไม่มีคำนำหน้า แต่คราวนี้ผมมีเหตุผลส่วนตัว ธนุษกับผมเป็นเพื่อนกัน คุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือรู้จักผมมาก่อน เพราะผมทำงานอยู่ทางฝ่ายวิจัยและวางแผนมาโดยตลอด แต่ก่อนที่มีบราโวนั้นธนุษกับผมเคยร่วมงานสนามกันในภารกิจนอกประเทศ เราร่วมเป็นร่วมตายกัน ผมรู้จักธนุษดี และรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีปฏิทานแรงกล้า สละได้แม้ชีวิตของเขาเพื่อบ้านเมือง เพราะฉะนั้นธนุษจึงอาภัพเรื่องคู่ เพราะเขาไม่เคยมีเวลาพอที่จะให้คนอื่น แม้แต่คนที่เขารัก คุณลำเภาอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ ธนุษเคยรักผู้หญิงมาก่อนนะครับ เป็นผู้หญิงไทยดำอยู่ในเมืองเล็กๆที่เขตต่อระหว่างราชอาณาจักรลาวกับเวียดนาม ลำเภาเคลิ้มฟังเรื่องของชายคนที่หล่อนรัก ผู้ซักถามผู้นั้นรู้เรื่องความเป็นมาของธนุษดี พอๆหรือมากกว่าหล่อนเสียด้วยซ้ำ เขาบรรยายอุปนิสัยใจคอของชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้น ได้อย่างละเอียดละออและถูกต้อง เขารู้แม้แต่ว่าธนุษชอบไวน์ชนิดไหน ยี่ห้ออะไร แต่แล้วสติก็กลับคืนมาสู่ลำเภา สารวัตรตำรวจสันติบาลสาวตระหนักในที่สุดว่า ผู้ซักถามผู้นั้นจะรู้ประวัติความเป็นมาและนิสัยใจคอของธนุษจากแฟ้มของบราโว หรือเพราะเคยเป็นเพื่อนร่วมสนามของธนุษมาจริงหรือไม่ก็ตาม บัดนี้หน้าที่ของเขามีเพียงอย่างเดียว คือซักถามเพื่อขันเอาความจริงจากหล่อนให้ได้ ว่าธนุษอยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบราโวจริง ทำไมเขาจึงต้องมาซักเอาความจริงข้อนี้จากหล่อน ทำไมบราโวจึงไม่ใช้วิธีที่ง่ายที่สุดและตรงที่สุด คือถามธนุษเสียเองโดยใช้รหัสโดยใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารที่วางไว้ก่อนแล้ว ทำไมจะต้องมาถามเอาที่หล่อน การพยายามถามเช่นนั้นแสดงใช่หรือไม่ ว่าบราโวหมดความสามารถที่จะติดต่อกับธนุษ หรือมิฉะนั้นก็แสดงว่ากลไกเก่าที่เคยใช้ในบราโวเปลี่ยนแปลงไป ที่คุณกำลังถามฉันว่าหัวหน้าธนุษอยู่ไหนนี่ มันส่อความผิดปกติในบราโวนะคะ คุณก็รู้เท่าๆกับฉันว่าเวลาทำงานสนามบราโวสามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนลับได้ตลอดเวลา โดยใช้รหัสและช่องทางการสื่อสารที่บราโววางไว้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันขอเป็นฝ่ายถามคุณบ้างนะคะ ลำเผาพูด พลางจ้องตาอีกฝ่ายหนึ่ง ก่อนที่จะถามอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของบราโวจริงๆหรือเปล่า และถ้าคุณเป็นจริง ใครในบราโวใช้ให้คุณมาทำงานชิ้นนี้ จบตอนที่ห้าสิบสามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ